สามผู้หญิงสุดแกร่งที่ครอบครองฮาคิราชันในเรื่องวันพีชจะมีใครกันบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์เบส โอ พี นะครับและวันนี้ผมจะมาพูดถึงสามผู้หญิงหรือสามหญิงแกร่งแห่งเรื่องวันพีชนะครับผู้ครอบครองฮาคิแห่งราชันนะครับต้องบอกว่าฮาคิแห่งราชันเนี่ย ไม่ได้มีกันทุกคนนะครับในจำนวนหลายล้านคนนะครับจะพบบุคคลที่มีฮาคิราชันสักคนหนึ่งนะครับในจำนวนบุคคลที่มีฮาคิราชันเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีฮาคิราชันว่าเจ๋งแล้วนะครับแต่การที่ผู้ใช้ฮาคิราชันจะเป็นผู้หญิงเนี่ยถือว่าหายากมากกว่านะครับ และฮาคิราชันเนี่ยว่ากันว่านะครับเป็นคุณสมบัติแห่งราชานะครับนั่นหมายความว่าคนไหนก็ตามที่มีฮาคิราชันนะครับบุคคลคนนั้นนะครับในอนาคตเธอจะต้องครองความยิ่งใหญ่ด้านใดด้านหนึ่งในโลกวันพีซแน่นอนนะครับและฮาคิราชันเนี่ยหากสามารถควบคุมได้นะครับก็จะสามารถแผ่รัศมีไปยังศัตรูที่เราต้องการโจมตีได้นะครับสำหรับคนที่มีจิตใจที่อ่อนแอนะครับหรือจิตใจไม่มั่นคงนะครับการถูกฮาคิราชันแผ่เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้บุคคลคนนั้นนะครับสลบหรือหมดสติลงไปนะครับและฮาคิราชันเนี่ยมันก็มีระดับเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันจะมีแรงเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวนะครับคนที่แข็งแกร่งกว่าคนที่โหดกว่าครับฮาคิราชันก็จะโหดขึ้นไปด้วยนะครับอย่างวันพีชฟิล์มเรดนะครับที่ผมแดงแชงเนี่ยแผ่ฮาคิราชันนะครับใส่พวกกองทัพเรือเนี่ยถึงขนาดทำให้ระดับพลเรือโทแห่งกองทัพเรือเนี่ยเข่าทรุดมาแล้วนะครับและถึงขั้นทำให้พลเรือเอกคิสรุและพลเรือเอกฟูจิโทระเนี่ยถึงกับเหงื่อตกมาแล้วนะครับและที่พีคกว่านั้นนะครับฮาคิราชันเนี่ยสามารถเอามาหุ้มกับฮาคิเกาะและใช้โจมตีคู่ต่อสู้ได้นะครับและท่านี้นะครับถือว่าสร้าง damage ที่รุนแรงมากนะครับใครที่โดนท่านี้นะครับถึงกับจุกเสียดแน่นเฟ้อได้เลยนะครับเผลอๆนี่ถ้าคนที่ไม่แข็งแกร่งพอก็อาจจะถึงขั้นน็อกสลบได้นะครับดูอย่างที่ลูฟี่นะครับเข้าภาควาโน่ใหม่ครับที่โดนอัศนีแปดทิศของไคโดนะครับที่เคลือบฮาคิราชันเข้าไปเนี่ยถึงกับสลบไปเลยนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสามหญิงสุดแกร่งในเรื่องวันพีชผู้ครอบครองฮาคิแห่งราชันนะครับจะมีใครกันบ้างนะครับผมบอกเลยนะครับว่าแต่ละคนนี่แม่งโหดสัตว์รัสเซียแน่นอนนะครับก็มาเริ่มต้นที่คนแรกของเรานะครับก็คือชาลอตลินลินนะครับหรือว่าบิ๊กมัมนั่นเองนะครับอดีตสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดล็อกในตำนานผู้โหดเหี้ยมนะครับและเธอเนี่ยยังเคยเป็นอดีตหนึ่งในสี่จักรพรรดิแห่งนิวเวิลด์หรือโลกใหม่มาแล้วนะครับแต่ปัจจุบันคือไม่ทราบนะครับว่าเสียชีวิตหรือยังนะครับหรือว่าเป็นหรือตายอะไรยังไงยังไม่เปิดเผยออกมานะครับและเธอเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามิเซียอย่างผลโซรุโซรุนะครับเป็นผลวิญญาณนะครับพลังผลปีศาจของเธอเนี่ยก็จะมีพลังในการจัดการตัดแต่งโยกย้ายวิญญาณของสิ่งมีชีวิตนะครับหรือว่าสามารถดูดวิญญาณของคนอื่นดูดอายุขัยคนอื่นมาไว้ที่ตัวเองก็ได้นะครับหรือจะเอาวิญญาณเนี่ยไปยัดใส่สิ่งของก็ได้นะครับเรียกได้ว่าพลังที่แม่งโหดเหมือนกันนะครับ โดยเธอเนี่ยแบ่งวิญญาณของเธอนะครับไปใส่ในตัวอาวุธของเธอนะครับก็อย่างเช่นซุดนะครับดาบนโปเลียนนะครับแล้วก็ไฟอย่างโพมิดิอุสนะครับทำให้สิ่งของเนี่ยมีชีวิตได้นะครับและสามารถเอามาใช้ผนวกในการต่อสู้ได้ด้วยนะครับเราจะเห็นการต่อสู้บนด่านฟ้าที่โอนิงาชิมะนะครับแม่งโคตรโหดเหมือนกันนะครับระดับเจบิ๊กมัมเนี่ยสามารถสร้างภัยพิบัติสายฟ้าได้เลยนะครับแม่งโคตรโหดนะครับและเธอเนี่ยคือหนึ่งในผู้มีฮาคิแห่งราชานั่นเองนะครับแถมบิ๊กมัมเนี่ยยังสามารถเอาฮาคิราชันเนี่ยมาเคลือบในการโจมตีได้อีกด้วยนะครับทุกคน ก็เรียกว่าบิ๊กมัมนี่ก็โหดใช่ย่อยนะครับกว่าจะเอาลงได้นะครับก็ทำให้ลอและคิดเนี่ยเกือบตายมาแล้วนะครับและมาดูคนต่อไปนะครับก็คือจักรพรรดิดีโจรสลัดราชินีแห่งเกาะอเมซอนลิลลี่นั่นเองนะครับหรือว่าชนเผ่าคูจานี่แหละทุกคนโดยปัจจุบันนะครับโบอาแฮนค็อกเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเธอเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามิเซียอย่างผลเมโลเมโลนะครับผลนี้นะครับจะทำให้ผู้ที่พบเห็นหลงไหลและจะกลายเป็นหินเมื่อจิตใจเกิดหวั่นไหวนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นพลังที่แม่งโหดสัตว์เหมือนกันนะครับถึงขนาดที่หนวดดำนะครับบุกมาที่เกาะอเมซอนลิลลี่นะครับเพื่อที่จะฆ่าแฮนค็อกและเอาพลังนี้ไปเลยนะครับโดยโบอาแฮนค็อกของเราเนี่ยก็เคยเป็นอดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดมาแล้วนะครับและเธอเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับเป็นผู้หญิงสุดเอ็กแต่ไม่รู้ทำไมนะครับไปหลงรักลูฟี่ได้นะครับและโบอาแฮนค็อกนะครับคืออีกหนึ่งคนครับผู้มีฮาคิแห่งราชันนั่นเอง ก็ไม่แปลกครับที่จะมีฮาคิราชันนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยก็โหดทางด้านฝีมือการต่อสู้และพลังผลปีศาจนะครับและผมเนี่ยก็แอบเชียร์ให้โบอาแฮนค็อกเนี่ยมันได้กับลูฟี่สักทีนะครับในปลายเรื่อง และมาดูคนต่อไปนะครับก็คือคุณหนูยามาโตะครับบุตรสาวของไคโดนั่นเองนะครับทุกคน โดยยามาโตะเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายานะครับผลอินุอินุโมเดลโอกุจิโนมากามินั่นเองนะครับโดยจะกลายร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับและปัจจุบันเนี่ยเธออายุ ยี่สิบแปด ปีนั่นเองนะครับเธอเนี่ยมีสายเลือดสุดแกร่งนะครับจากสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งสุดในโลกอย่างไคโดนั่นเองครับและยามาโตะเนี่ยเธอยังเป็นหนึ่งในผู้ที่มีฮาคิแห่งราชันนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าโหดสัตว์รัสเซียเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีนี่คือผมว่าแปลกนะครับเป็นถึงลูกสาวของไคโดนะครับแถมเป็นตัวตึงประจำเรื่องด้วยและครั้งหนึ่งนะครับเขาเคยเกือบได้เป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางแล้วนะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่มีเหตุการณ์ที่มันวุ่นวายบานปลายในปลายภาควาโนะครับทำให้เธอเนี่ยยังไม่อยากขึ้นเรือของกลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะครับ รับรองได้ครับถ้ายามาโตะขึ้นเรือของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังรบนะครับของกลุ่มหมวกฟางนี่แม่งโหดขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแถมยามาโตะเนี่ยยังสามารถนำฮาคิราชันนะครับมาผสานกับฮาคิเกาะและใช้ในการโจมตีคู่ต่อสู้ได้อีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แม่งโหดตัวตึงตัวท็อปประจำเรื่องเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับสามผู้หญิงสุดแกร่งแห่งโลกวันพีชผู้ที่มีฮาคิแห่งราชันนะครับคนแรกก็คือบิ๊กมัมชาร์ลอตลินลินคนที่สองคือโบอาแฮนค็อกนะครับแล้วก็คนที่สามก็คือคุณหนูยามาโตะบุตรสาวของไคโดนั่นเองนะครับหากท่านผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรนะครับว่าผู้หญิงคนไหนในเรื่องวันพีชที่ควรจะมีหรืออาจจะมีก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ และหากใครอยากฟังเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับวันพีชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง มิสเตอร์ เบส โอ พี เนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปมาถึงจุดๆนี้แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย